เคยคิดกันเล่นๆไหมครับว่าอาหารในอนาคตนั้นจะมีรูปร่างหน้าตาอย่างไร มันจะเป็นไปได้ไหมครับที่เราจะสร้างเนื้อสัตว์ขึ้นมาจากอากาศ แล้วถ้าเกิดความทะเยอทะยานของบริษัทสตาร์ทอัพในสหรัฐอเมริกาอย่าง Air Protein ประสบผลสำเร็จ เรื่องราวเช่นนี้ก็อาจจะไม่ใช่แค่ความฝันอีกต่อไปก็ได้นะครับ แนวคิดที่ดูหลุดโลกไปไม่ใช่น้อยนี้เกิดขึ้นจากคุณลิซ่าไดสันและจอห์นรีดอดีตนักฟิสิกส์และนักวิทยาศาสตร์ด้านวัสดุ ผู้เคยทำงานให้กับห้องทดลองของเบิร์กลีย์ของกระทรวงพลังงานของสหรัฐ โดยในขณะที่ทำงานพวกเขาได้ไปพบงานวิจัยที่ถูกลืมในอดีตของนาซาที่ได้พยายามหาวิธีสร้างแหล่งอาหารให้กับนักบินอวกาศ ด้วยการรวมจุลินทรีย์กับคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อทำอาหารทำให้ทั้งคู่เกิดแรงบันดาลใจที่จะสานต่องานวิจัยในครั้งนี้ ด้วยการออกมาเปิดบริษัท Air Protein ในปี สองพันสิบเก้า ภายใต้เป้าหมายที่จะสร้างเนื้อสัตว์ทดแทนรูปแบบใหม่นี้ขึ้นมา พวกเขาวางแผนที่จะทำเช่นนี้ โดยอาศัยกระบวนการคล้ายกับการทำโยเกิร์ต อย่างการหมักจุลินทรีย์ในกลุ่มไฮโดรจีโนโทรฟิก ด้วยคาร์บอนไดออกไซด์ออกซิเจน ไนโตรเจน แร่ธาตุบางชนิด และน้ำเพื่อสร้างแป้งที่อุดมด้วยโปรตีนที่มีกรดอะมิโนคล้ายเนื้อ ก่อนที่จะนำมันไปขึ้นรูป เลียนแบบสีและกลิ่นจากเนื้อจริงๆ ก่อนนำไปทำอาหารอีกที Air Protein นะครับ อ้างว่าวิธีการทำเช่นนี้นั้น จะทำให้เนื้อที่ออกมานั้นมีคุณค่าทางโภชนาการสูงกว่าเนื้อสัตว์ทดแทนอื่นๆ หลายเท่า ไม่ทำให้เกิดคาร์บอนไดออกไซด์ แถมใช้พื้นที่น้อยกว่าการเลี้ยงวัว หนึ่งจุดห้า ล้านเท่าเลยครับ และลดการใช้น้ำได้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เท่าถือว่าเป็นผลดีต่อโลกอย่างมากๆ เรียกว่าความท้าทายสำคัญของ Air Protein ในเวลานี้นั้น มีเพียงแค่การหาคำตอบว่าพวกเขาควรจะทำอย่างไร ให้กระบวนการผลิตนั้นสามารถแข่งขันอุตสาหกรรมเนื้อสัตว์อื่นๆ ทั้งในด้านของกำลังการผลิตและความคุ้มค่าก็เท่านั้นล่ะครับ
ฟังแล้วน้ำลายหกไหม
อืม ไม่ <laughs> ไม่ไม่เพราะว่า
เออ
จัสตินคิดว่า air protein คำว่า air protein
อ่าเขาเรียก เขาเรียก air protein ใช่
คือเขาบอกว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ใช่ไหม
ใช่เขาเนี่ยเอาผสมมาปุ๊บอ่ะ
อ๋อเนี่ยคือตอนแรกจัสตินคิดว่ามันแค่จะเป็นแบบว่าเป็นผงโปรตีนอะเหมือน protein powder หรืออะไรที่คล้ายๆคล้ายๆในเป็นเวย์โปรตีนอะ
อ๋อที่เรากินกันทุกวันนี้ ไม่ใช่
มันมันเออประมาณคิดว่าประมาณนั้นอะแค่มาจากอากาศแต่นี่เขาบอกว่าจะเป็นเหมือนรสชาติเนื้อสัตว์เลยเหรอ
ใช่ อ่ามันไม่มีมีส่วนผสมกลิ่นเกลิ่นเนี่ยอาจจะครบถ้วนแน่นอนอยู่แล้ว
อ่า แต่ถ้าเป็นมังสวิรัตินะฮะ
อ่าช่วงนี้นะมีแต่เรื่องเรื่องแบบนี้นะก็คือแบบว่าหลักการในการเลี้ยงเลี้ยงสัตว์ขึ้นมาการเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรแล้วก็การทำอาหารแบบในในยุคโบราณแบบหลายพันปีที่ผ่านมากำลังจะเปลี่ยนแปลงแล้ว
ครับ อืม
ก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ อร่อยหรือไม่ก็ต้องรอติดตามชมนะครับอย่าลืมนะครับติดตามเราทั้งพ่อลูกได้นะครับทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก ทุกวันเสาร์เวลา แปดโมงครึ่งถึง
อือฮึ
เก้าโมงและช่องทางออนไลน์ทั้งหมดฝากแชร์ด้วยครับ